สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู สมูทตี้เมล่อนนมสด มาเตรียมทำกันเลยจ้า ใส่เมล่อน 1 ถ้วย ใส่น้ำแข็งแก้ว 20 ออนซ์ ใส่นมสดจืด 70 มิลลิลิตรค่ะ ใส่หญ้าหวาน 30 มิลลิลิตร เสร็จแล้วมาจัดดื่มกันค่ะ หวานละมุนเย็นสดชื่นค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ